สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ดัตเพลย์ออฟคอนเฟอเรนซ์ลีกโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างทเวนเต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างไนเมเกนคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเดกรอเฟสเต้ ตอนนี้ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ สาม ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านทเวนเต้ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ หก ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย แปด ประตู วันนี้ทางด้านทเวนเต้ต้องบอกว่าผลงานไม่ดีนักหลังแพ้รวดมา สอง นัด แถมเกมนี้ยังขาดลาส อุนเนอร์ชันผู้รักษาประตูหลักที่บาดเจ็บทำให้มีแนวโน้มที่เพอร์เซมิสลาฟติตันผู้รักษาประตูวัย สามสิบแปด ปีจะได้ลงเฝ้าเสา ส่วนแนวรุกยังวางใจเซมสไตล์เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของทีมรับหน้าที่ป้อนบอลให้ริกกี้ฟานวอฟสวิงเคิลจอมเก่าวัย สามสิบหก ปีที่ยังคุมจังหวะเกมรุกได้ดี มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือน เอ็น อี ซี ไนเมเกนกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ แปด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตูเสีย สาม ประตู วันนี้ทางด้านไนเมเกนปิดซีซั่นได้อย่างสวยหรูด้วยชัยชนะ สาม นัดติดต่อกันทีม จึงเลือกใช้ชุดเดิมที่กำลังฟอร์มดี โดยส่งไบรอันลินเซนเป้าใหญ่วัย สามสิบสี่ ปียืนค้ำหน้า พร้อมการสนับสนุน จากซอนเยอร์ฮานเซนและโทมัสอูเวยานที่ช่วยสร้างเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ทเวนเต้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีม โดยโจเอล บรอมเมล ไทรอน เอบูเอฮี คาสเปอร์ สตาริง ดาริโอ ดูมิต เจเดน ออสเทอร์โวน ก็อดฟรีด โรเมราโท รามิสเซรูกี เยสบอส ลูเซียโน นาซิง ดานิโล เปเรรา ดาซินวา ควินซี่ เมนิก ไนเมเกนจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยยัสเปอร์ ซิเลเซน บาร์ต ฟานรอย อีบัน มาเกต ฟิลิป ซานเลอร์ ซุฟฟิยาน เอลคารูอานี ลาสโชน เดอร์โพรเปอร์ เอลายิสทัฟชาน อุซามาธานาเนต มักนุตมัสสัน ลองรีดีมาตา ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านทเวนเต้ชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ แปด ประตูเสีย ห้า ประตู ต้องยอมรับว่าโมเมนตัมตอนนี้อยู่ข้างไนเมเกนอย่างชัดเจน หลังคว้าชัย สาม นัดรวดก่อนปิดฤดูกาลในขณะที่ทเวนเต้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกแม้จะได้เล่นในบ้านก็ตามผลงานในรังเหย้าของพวกเขาก่อนหน้านี้ก็ไม่น่าประทับใจนักประกอบกับปัญหาการบาดเจ็บของผู้รักษาประตูหลัก ทำให้เกมนี้ เอ็น อี ซี ไนเมเกนน่าจะเป็นฝ่ายได้เปรียบมากกว่า เปอร์เซ็นต์ที่ทเวนเต้จะชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่ไนเมเกนจะชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าทเวนเต้เปิดบ้านแพ้ไนเมเกนไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ สอง เรามาต่อกันในคู่ที่ สอง กันครับ โดยเรายังคงวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ดัตเพลย์ออฟคอนเฟอเรนซ์ลีก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอักมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างฮีเรนวินคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามอาฟาสตาดิโอน เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอักมาความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ ห้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ สอง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบเอ็ด ประตูเสีย สี่ ประตู วันนี้ทางด้านอักมาแม้จะปิดฤดูกาลด้วยผลเสมอแต่ก็เพราะต้องการรักษาความสดของนักเตะสำหรับเกมเพลย์ออฟนี้ปัญหาคือขาดทอมแพรอตกองหน้าตัวหลักที่บาดเจ็บทำให้ต้องพึ่งพาแม็ก มีดิ้งเป็นเป้าหมายหลัก พร้อมกับสเวนไมนานที่จะมาช่วยสร้างเกมรุกในบทบาทเพลย์เมคเกอร์ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนฮีเรนวินกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ เก้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้ทางด้านฮีเรนวินแม้ปิดฤดูกาลด้วยชัย แต่ก็ต้องเจอข่าวร้ายเมื่ออันดริสโนเปิดผู้รักษาประตูมือหนึ่งบาดเจ็บ ต้องใช้มิกกี้ฟานเดอร์ฮาร์ตแทนที่ส่วนแนวรุกยังวางใจยาคอบเพรนสโค มิลอสลูโดวิช และเอเซอร์กูบุตที่กำลังฟอร์มดี สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อักมาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยโรมเจเดนโอวูซู โอดูโร เดนโซคาซิอุส วอลเตอร์กูส อเล็กซานเดรเปเนตรา ดาวิดโมเลอร์โวฟ ยอร์ดี้คลาซี่ พีคอบไมเนอร์ เจเดนอัดได สเวนไมนาน ไมเคิลลาโด ทรอย แพรอต ฮีเรนวีนจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยเออร์ลิงมูนเดอร์ ยานปอนฟานเฮกเก้ อิบราฮิม เรเซวิช พาเวลบอสเนลคิก รามี่คาอิบ รอดนี่ก็องโกโล ลาสโชน มิเชลฟานเบอร์เกน ตีบอฮาลิโลวิช โจอี้ฟีมัน เฮง เฟียมัน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านอักมาชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบห้า ประตูเสีย หก ประตู อักมาดูเหนือกว่าทั้งฟอร์มและความพร้อมแถมได้เล่นในบ้าน ซึ่งเป็นจุดแข็งส่วนฮีเรนวีนแม้เพิ่งคว้าชัยมาแต่สถิตินอกบ้านแย่มาก แพ้ ห้า นัดรวดเกมนี้ จึงเป็นโอกาสทองของอักมาที่จะคว้าชัยเพื่อก้าวสู่ถ้วยยุโรป เปอร์เซ็นต์ที่อักมาจะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่ฮีเรนวีนจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอักมาเปิดบ้านชนะฮีเรนวีนไปด้วยประตู สาม ประตูต่อหนึ่ง เรามาต่อกันในคู่ที่ สาม คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันเพลย์ออฟนัดแรก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างไฮเดนไฮม์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเอเวอร์แบกคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามไวท์อารีนา เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านไฮเดนไฮม์ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบหก ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ห้า ประตูเสีย แปด ประตู วันนี้ทางด้านไฮเดนไฮม์หลังผลงานนัดสุดท้ายทำให้ต้องมาเล่นเพลย์ออฟหนีตกชั้นโชคดีที่ทีมไม่มีปัญหาบาดเจ็บสามารถส่งทีมชุดแข็งแกร่งที่สุดลงสนามโดยจะเน้นใช้พอลวานเนอร์และอาเดรียนเบคสร้างเกมรุกเพื่อส่งต่อให้มาวินเพียริงเกอร์ดาวยิงของทีมทำประตูตามปกติ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเอเวอร์แบกกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สาม ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตูเสีย สิบ ประตู วันนี้ทางด้านเอเวอร์แบก มาพร้อมความมั่นใจหลังปิดซีซั่นด้วยชัย สาม นัดรวดทีมไม่มีผู้เล่นสำคัญบาดเจ็บโดยจะพึ่งพาฟิสนิกอัสลานีกองหน้าตัวหลักที่ยิงไป สิบแปด ประตูในฤดูกาลพร้อมรับการสนับสนุนจากลูคัสเพตคอฟและทอมซิมเมอร์ชิตที่จะช่วยสร้างเกมรุกทางริมเส้น สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ไฮเดนไฮม์จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีมโดยเควินมุลเลอร์ พาทริกไมนากา เบเนดิกคิมเบอร์ ทิมเซียสเลเบิร์น โอมาตราโอเร ยานชอปเนอร์ นิคลาสดอต ฟรานคราซิก พอลวานเนอร์ อาเดรียนเบก มาวินเพียริงเกอร์ เอเวอร์แบกจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยนิโคลัสคริสตอฟ เอลิสบอม ลูคัสพินเคิร์ด ฟลอริยองยองกู มาริตนอยเบลเออร์ โรบินเฟเฮาเออร์ เซมิซาฮิน ลูคัสเพตคอฟ มูฮัมเหม็ดดามา ทอมซิมเมอร์ชิต ฟิสนิก อัสลานี ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านไฮเดนไฮม์ชนะศูนย์นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หนึ่ง ประตูเสีย สอง ประตู ไฮเดนไฮม์มีข้อได้เปรียบหลายด้านทั้งความแข็งแกร่งของทีมการเล่นในบ้าน และแรงจูงใจในการหนีตกชั้น ในขณะที่เอเวอร์แบกแม้ฟอร์มดีแต่ด้วยความที่เป็นทีมรอง และต้องเล่นนอกบ้านคาดว่าอาจจะเน้นเล่นตั้งรับมากกว่าบุกหนัก เปอร์เซ็นต์ที่ไฮเดนไฮม์จะชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่เอเวอร์แบกจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าไฮเดนไฮม์เปิดบ้านชนะเอเวอร์แบกไปด้วยประตู สอง ประตูต่อศูนย์ แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ